อ่ะผมขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะอ่ะมีคนขอมาว่าจะขอ ขอคลิปเมย์กับคลิปเบลติก้าเดี๋ยวผมจะทำเมย์ให้ก่อนนะครับวันนี้ โอเค อาเมย์เนี่ยจะเป็นตัวธรรมดานะที่เป็นมิดเอาเวสและเป็นตัวตีเป้าเดี่ยวกายภาพที่ทำ damage ได้ถี่มากนะครับ
รู้สึกดีจัง วันนี้ก็สู้สุด
เมย์เนี่ยมีมี passive เหมือนเซอินเลยก็คือ เพิ่ม cri ให้ตัวเองอะ turn ละยี่สิบห้า turn นี้ก็จะเต็มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องใส่ของ cri ก็ได้ครับ แล้วก็มีแม่นสามสิบนะไว้ตีพวกหลบนะ แล้วกันเวทก็คือกันมังกรนั่นเองนะ แล้วก็เพิ่ม damage ตีเป้าเดียวอีกยี่สิบนะ เพิ่ม damage cri สองร้อยนะซึ่งตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องมี damage cri เลยนะเพราะมันอยู่ที่สองร้อยอยู่แล้วเนาะ <coughs> โอเค skill ของเมย์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยมันคือการยิงเป้าหมายเดียวแล้วก็ไม่สนเกราะประมาณนี้นะ awake เนี่ยจะเป็นไม่สนเกราะเหมือนกันแล้วก็ reset ได้เรื่อยๆเพราะถ้าเกิดมีของรักนะมันจะรี awake ได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะ item ของเมย์เนี่ยเราจะเน้นไปที่สอง speed นะครับเพราะว่า สอง speed เนี่ย มันจะมีโบนัสตรงนี้ให้นะ ถ้าเต็มเนี่ยรู้สึกจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ <coughs> แล้วก็ เอส บี เอ ของเมย์เนี่ยค่อนข้างจำเป็นเพราะเราจะให้เมย์เป็นตัวโต้ในการเอา เอส บี เอ ให้ติดนะ เอส บี เอ ของเมย์เนี่ยจะอยู่ที่สามสิบนะ ถ้าเกิดเรามีพายุก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบนะ อืม จะอยู่ที่ห้าสิบเนาะถ้าเกิดมี เจมก็จะอยู่ประมาณหกสิบนะ ซึ่งค่อนข้างแรงนะเพราะมันจะไม่บล็อกจะไม่ติดเลยนะอันนี้ แล้วก็เราจะให้เมย์เนี่ยมันตัวโต้นะแล้วก็ใส่แหวนคลั่งนะเพื่อพอเลือดน้อยๆได้ยิงแรงนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยต้องเป็นขั้นห้าจริงๆแต่ผมไม่มีนะ แล้วถ้าเกิดเรามีหกพายุแล้วเนี่ยช่องที่สามเนี่ยควรเจาะเป็นตีสองครั้งนะเพื่อให้เวลาโต้เนี่ยมันตีไปสองฮิตมาได้แรงๆหน่อยนะ เจมเนี่ยมันจะเป็นเร่งเกตหนึ่งอันนะที่ผมใส่อยู่แล้วก็เพิ่มโจมห้าสิบ แล้วก็เพิ่ม damage cri จบจุดอ่อนอีกสี่สิบนะ ส่วนถ้าเกิดใครมีเป็นจิตวิญญาณเนี่ยมันจะมีอัตรา cri อยู่นะถ้าเกิดมีก็ใส่ไปเลยฮะถ้าให้ อัตรา cri เมเนี่ยมาเร็วกว่าเดิมนะ ก็โดยรวมเมเนี่ยจะเป็นตัวตีกายภาพที่ทำ damage ได้ถี่แล้วก็ แรงนะ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราจะเอาไปตีก็คือ แป๊บหนึ่งนะฮะ ดันกิวฮะ อันนี้ผมพูดตรงนี้กันมันค้างนะ โอเค ดันกิวเนี่ย เราจะเป็นต้องดูด่านว่า มันกันอะไรนะ ถ้าเกิดมันกันเวทเนี่ย เอาเอาเมย์ไปยิงได้เลยอ่ะอย่างเนี้ยมันลดเวทใช่ไหม เราเอาตัวเมย์ไปตีได้เลย เฟิงเยี่ยนเนี่ย มันลดทั้งหมดคือเรา แล้วเราเอาเอาอะไรตีก็ได้ เพราะว่าลดทุกอย่างเลยนะ แต่ <coughs> ถ้าเกิดเราใส่ดาบม่วงให้เมย์เนี่ย มันสามารถทำให้ตีเข้านะ อย่างพี่หมีเนี่ยนะ ลดกายภาพแล้วก็เอาเบลลิก้าไปหวดก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่อง limit break ของเมย์นะครับ ผมลืมไปเลย
รู้สึกดีจัง
ตรง limit break เนี่ย
สู้สุดตัว
ตรงนี้จะเป็นพวกตีธาตุอะไรอย่างนี้นะ ตีธาตุนี่ผมใส่เป็นตีมืดนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ตีมังกรนะ โอเค แล้วตรง limit break ข้างล่างเนี่ย ผมจะใส่เป็นดาบม่วงอันนึง เพราะว่าส่วนใหญ่จะเจอคือลด damage ลด damage ทั้งหมดก็คือโดนดาบม่วงแรงนะ แบบเขาลดไปแปดสิบเนี่ย เราจะเราจะเพิ่มห้าสิบก็คือจะหักล้างกันก็จะเหลือลดแค่สามสิบนะ ประมาณนี้ แล้วตัวช่องนี้อาจจะใส่แต่ดาบแดงดาบฟ้าอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเจอไงมันจะเป็น มันมันไม่ค่อยเจาะจงธาตุเท่าไหร่นะ ก็ตรงนี้จะใส่เป็น damage จุดอ่อนแล้วกันนะ ของธาตุมืดเลยนะ เพราะว่าเรามี damage คีอยู่แล้วเราไม่ต้องเป็นเราไม่จำเป็นต้องใช้ damage คีเพิ่มแล้วเนาะ ก็เมย์ก็ประมาณนี้ก็คือมันเอาไว้ตีดันกิวปราสาทก็ตีได้ครับ นะ แล้วก็เออเป็น ถ้ามังกรกิวเนี่ยก็ตีได้นะ แล้วก็ที่เด่นๆก็คือ ถ้ามังกรเนี่ยแหละนะ เอาไว้ตีมังกรขาวได้เลยนะ ในการผ่านชั้นเก้าต้องใช้เมย์นะครับ โอเคสำหรับเมย์ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นวิดีก้าครับ